สวัสดีครับคลิปนี้จะมาแลกนักเตะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับกาลังต้องการตําแหน่งนี้อยู่พอดีเลยนะครับนักเตะของฮีโร่นะครับก็บทนี้ผมได้เล่นจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสําหรับตําแหน่ง c d m นี้นะครับมาคิซิโอก็อะไรยรัเพิ่งได้มาครบนะครับดูก่อนนะครับว่าอะไรมีตัวไหน ิไปบ้างนะครับก็แรงไปเลยนะครับยินดีต้อนรับตำแหน่ง CDM Marquisio นะครับจากจูเ e n t ุ s เดี๋ยวไปหาแผนที่เหมาะกับ Marquisio แล้วกันนะครับนี่ได้แล้วนะครับแผนนี้เลยเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับ ลงแรงเลยครับผมใช้3-3ไดมอนด์ครับเจอกับ4-2แฟตนะครับโดโรนโดกับอิโอเรสอิน้าเป้าทีมลิเวอร์พูลมาวัดกันเลยนะครับอนงมาเปิดมาที่เปเล่ส่งมาที่ซิวาแน่เลยซิวาส่งกลับไปมาดิโซ ตอนนี้ยังขึ้นไปไม่ได้ครับต้องรอดูจังหวะบิเกอร์เปิดมาที่ซิวาส่งไปที่ใครนะครับโวยกทำออกไปฮนะส่งให้ใครส่งให้ใครส่งไปนู่นติดคาร์โตนาอ๋อโรนันยิโยหรือเปล่าเนี่ย วิ่งโคตรเร็วเลยครับซิวาเอาไม่วิ่งไม่ทันอุ้ยเปิดมาม,มาจกีซิวโอช่วยไว้นะครับเ้าโอ,โอ,โอ,โอ้ลงไปคิว่าโดนเช็ดลงมาที่ซิวาร์ฟรีนานบอนกลับมาที่เบเล่ส่งมาที่คัตโต้คัตโตนาเกือบแล้ว บีมบาเป้อืมโดนบังเมซี่อืมยูดิเกอร์ยูดิเกอร์อย่าไปย้อมอยาไปยอมอยาม,ยอม,มาติซิโอ, <c oughs> โอโอ้โหมาติกิโอทำงานให้แล้วนะครับโรนันโดยิงไปแล้ว ขายงานให้ซะแล้วส่งพลาดขายโยกไปเปิดไปที่โอ้โหไปไกลทางไหนอีมาเปี้หูจะโยกโอ้จานอ้าวได้ครับปาดซ้ายไปฮะอลิซอนยืนนิ่งเลยยอีมาเป้ได้ไปแล้วทำตีเสมอไปได้นะครับ ดีซอนถึงก็ยืนงงเลยนะครับโรนัลโด้ิมิมดีวิทสกัดไปครับ แน่มีโยกซีไเปิมาลูดิเกอร์มีนาส่งกลับมาให้เช็คหายต่อซิวา้าส่งมาที่ใครหมดเวลาครึ่งแรกนะครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อนหนึ่งแล้วมาวัดกันครึ่งหลังนะครับยองส่งมาที่ยิมี่ส่งกลับไปแล้ว เป็นเดสด้วยเดชส่งมาติด <Sim ira. S 1> ซิมวาโดนเอาไปอีกแล้วดีนาเอาไมาได้ครับเอ้าเอาไปแกจจ้องเจจ้องเปิดมาให้เอเวเรต์โอ้โหวานไลตัวสูงเเอาไม่ได้ ทำไมไม่ยื่นหน้าไปแล้ววันใดตัวหน้าเปิดมาให้คิซิโอดีวิทดีวิทยโยกไปไม่โค้นครับอิซิโอนี่ทำไมบุกดีจังเลยครับอ้าวมาถึงนรงน,นี้เรียบร้อยครับมาคิซิโอสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งซื้อตัวมา ทำประตูลูกที่สองไปได้นะครับสำหรับมาบคิซิโอเห่ขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับวิ่งทั้งสนามเลยนะเป็นเท่าที่ดูมาเนะีย่ยเอนซี่โดนโชว์ไปบอลได้ทำออกนะครับ เม,ซมสซีจ่จะเ,เปิดติดเดวิดจงให้ใครเมสซี่ไม่เอาเอเวอเลสตบล็บอกไปครับกินมานส่งมาที่อเ,เอปเป มาเนี่ย <M> โยกไม่พ้นเจอยันไหมก่อนนะปีติมันวิ่งไล่ครับติดวันได้ส่งเข้มาที่ปิตมัน,มนโอ้จะโยกไปไม่ได้เอาเลสอีกแล้ววันได้ วานได้เออมันต้องอั้นนี้ขอทำประตูหน่อยจานเอ็มป้ปเป้ส่งมาให้เอ็มปัปเป้เข้าไปไปคกดมันส่งมาที่มาเน่อ่ะตอดูเชิงนะครับโยกโอ้โหมาเน่เปิดให้กีดมันม่งเข้าไปที่ครับ จังหวะมันเร็วจริงๆนะครับจังหวะนี้คิดมันวิ่งกระชูดไปงั้นต้องส่งให้แล้วนะนีาหมดเวลาพอดีครับจอคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม